นี่ นี่
เออชื่ออะไร
ผู้ชิวสะ
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
เฮ้ยเปล่าเปล่าปัตตปิมตะละเลตละละ
มีกันเนาะ
ฮะ นี่
นี่เหรอ
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso. Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ชื่อ อะไรอ่ะ
Nel bosco fitto e misterioso. Viveva un essere assai curioso. Il mio cappello è pieno di slim.
ให้เธอเล่นไง ดิ
Nel bosco fitto e misterioso. Viveva un essere assai curioso.
มันจะบินมาดินดินดิน ไปยิงตาทุกทีเลย
จริงเหรอ
O din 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 dun, ma din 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 dun.
อันนี้มันกระโดดเอาบ่มาบ่ไม่ได้เบื่อนไปหามาจากไหนอ่ะ ดูสิ อ้าว
เอ้าเป็นตัวอะไรนะ
เป็นตัวคน
อยากเป็นปลาฉลามมันจังชื่ออะไรไม่รู้
O din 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 dun, ma din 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 dun.
เออเธอเธอก่อข้างหลังมันตาย
มันนอนมาอ่ะ
มันตาย
อ๋อตายจริง
O din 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 dun, ma din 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 dun.
เฮ้ย บอมมาดีหรอคดีเดิม
อุ้ย
อันเดียวตรงนี้บอมมาดีหรอคดีเดิม ไม่ใช่มันจะระเข้
ไหนอ่ะ จระเข้อะไรมีแตงโม
ก็มันมีแบงโมไง
ลงน้ำได้ไหม
Glorbo. Frutto drillo.
เชื่อแล้ว
ตุ๊กตาตี เลย
Nel profondo della palude, Glor, l'orbo fruttodrillo regnava.
เอ้า จมน้ำ
แล้วปับแล้วปับแล้วปับ
Nel profondo della palude, Glorbo fruttodrillo regnava.
แล้วปับ
พออยากเป็นปลาฉลามจัง
ไม่เป็นหรอก
พออยากเป็น แมวจัง
ไม่เป็นหรอก
เอาแมวอะไรเป็นห้างกุ้ง <laughs> แมวหรือว่ากุ้งกันนะ
กุแมว
อ๋อแมวชื่ออะไรล่ะแมวนี่
เฮ้
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, trippi troppi, troppa trippa.
ชื่อ อะไร
แล้วประตู ปีแล้วประตูป่ะ
Tre topi trotterellano,
จริงเหรอ
fra tromboni tritati.
ไม่ตัวนี้เลยอ่ะ
ไหน
เฮ้ยไอ้ปลาพุ่งไอ้ป๋องเลย
คล้ายๆนะ
มันปลาพุ่งไอ้ป๋องเลย
นายชื่ออะไรตอนปาน
ฮะ
ปานชื่ออะไร
Trippi troppi, troppa trippa.
เธอนะ
Tre topi trotterellano,
ชื่อ คล้ายๆ
fra tromboni.